ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ประชาชนเขาดูออกใครนายกตัวจริงนะครับรอดูหน้าครม.ใหม่สว.นันทนาเชื่อว่าประชาชนรู้ว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงรอดูโฉมหน้าครม.ชุดใหม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรื่องของกระแสที่การจัดตั้งครม.ใหม่นะครับโดยเป็นครม.ของนายกที่ชื่อแพทองธารชินวัตรนะครับก็ต้องบอกว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีห่วงเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการตั้งนะครับมาตรฐานเอาไว้เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ซึ่งแน่นอนครับอาจจะส่งผลกระทบกับการตั้งครม.ชุดนี้ของนะครับนายกที่ชื่อแพทองธารชินวัตรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับก็มีคำถามนะครับว่าวันนี้นายกตัวจริงเนี่ยเป็นใครนะครับนายกตัวจริงเป็นใครแน่และความรู้สึกของสวเองนะครับคิดว่าใครคือเป็นนายกนะครับสวนันทนาเองก็ไม่ได้ตอบนะครับแต่บอกว่าประชาชนดูออกซึ่งแน่นอนครับผมก็เชื่อว่าประชาชนหลายๆคนก็คงจะดูออกว่าใครคือนายกตัวจริงกันแน่นะครับใครคือนายกตัวสวนันทนาโยนถามประชาชนเนี่ยปัจจัยอะไรเพื่อไทยแพ้เลือกตั้ง หลังทักษิณอ้างเพราะอุ๊งอิ๊งค์ลาคลอดชี้สังคมรับรู้ใครคือนายกตัวจริงเผยวุฒิสภาจับตารอดูโฉมหน้าครม.ชุดใหม่ใครแสดงหลักใครอยู่เบื้องหลังเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 257 ที่รัฐสภานางสาวนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่กล่าวในงาน Dinner Talk Vision of Thailand เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมโดยระบุพรรคเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งเพราะนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลาคลอดว่าคงต้องไปสอบถามประชาชนที่ลงคะแนนเสียงว่าในช่วงการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งมันเกิดอะไรขึ้นและมีการรณรงค์เรื่องการที่จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดบ้างและประชาชนมีความต้องการให้ทิศทางของคนที่มาเป็นผู้แทนรวมถึงคนที่มาเป็นรัฐบาลไปในทิศทางไหนต้องกลับไปถามประชาชนที่เลือกมาว่ามีปัจจัยใดบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้ตัดสินใจไปลงคะแนน เมื่อถามว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณจะส่งผลกระทบอะไรต่อการเมืองบ้างนางสาวนันทนากล่าวว่าไม่แน่ใจว่าจะส่งผลกระทบกับพรรคการเมืองที่นายทักษิณกำลังขับเคลื่อนอยู่หรือไม่ซึ่งเป็นประเด็นถัดไปที่จะต้องให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบว่ามีความถูกต้องเหมาะสมเพียงใดแต่ความตั้งใจที่นายทักษิณพยายามขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าเป็นนะครับสิ่งที่ดีนะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและพรรคการเมืองที่เข้าร่วมรัฐบาลได้ตอบรับสิ่งที่นายทักษิณนำเสนอหรือไม่ เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสงสัยและข้อสังเกตว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงกันแน่ นางสาวนันทนากล่าวว่าเข้าใจว่าสาธารณชนคงรับรู้แล้วว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริง เมื่อถามว่าส่วนที่นายทักษิณระบุว่าไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครองเพราะเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีนั้นสวต้องไปตรวจสอบหรือไม่ นางสาวนันทนากล่าวว่าเราคงจะไปตรวจสอบในขบวนการบริหารจัดการประเทศนะครับของรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ยังจัดตั้งไม่เสร็จ คงจะต้องรอดูนะครับทางรัฐบาลชุดใหม่จัดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแถลงนโยบาย ทางสวจะรับนะครับฟังการแถลงนโยบายหลังจากนั้นภายในขบวนการนะครับมีใครเป็นผู้แสดงหลักใครเป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังอย่างไรเราจะพิจารณาหลังจากที่รัฐบาลชุดใหม่ได้เข้ามาบริหารประเทศแล้วนางสาวนันทนากล่าว ขณะที่นายภัทรพงศ์สุภสรทนายอั๋นบุรีรัมย์ก็ได้ยื่นหนังสือกับนางสาวนันทนากล่าวเสริมว่าตนได้ยื่นร้องมาตรฐานทางจริยธรรมของนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยซึ่งในการถือครองนะครับกรรมสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงโดยศาลฎีกาตัดสินแล้วว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินดังนั้นหากมีการแต่งตั้งบุคคลเหล่านี้เป็นรัฐมนตรีตนจะไปร้องนางสาวแพทองธารและผู้ที่ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่อไปอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมาก็บอกแล้วนะครับว่าวันนี้มาตรฐานจริยธรรมกำลังจะไปพันนะครับทางฝ่ายนิติบัญญัติเองหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ